แปด โมเมนต์นี้ที่คุณแม่เลี้ยงลูกอ่อนหลังคลอดจะต้องเจอมีโมเมนต์อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงแปดโมเมนต์ที่คุณแม่หลังคลอดจะต้องเจออาจจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดโมเมนต์แรกนะคะก็คือมีอาการปวดท้องนะคะปวดหน่วงท้องอันนี้จะมีได้นะคะเพราะคุณแม่หลังคลอดไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องจะต้องมีการปวดหน่วงท้องนะคะหลังจากคลอดเพราะเป็นการที่จะทำให้มดลูกนะคะบีบรัดตัวเพื่อที่จะให้มดลูกเข้าอู่นั่นเองซึ่งอาการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ข้อที่สองนะคะก็คือหน้าท้องค่ะคุณแม่หน้าท้องของแม่ที่ดูว่าจะยุบช้ายุบยากมากๆเลยนะคะบางคนยังเข้าใจว่าเอ๊ะคุณหมอทำคลอดเอาลูกออกให้หมดไม่หมดหรือเปล่านะคะเพราะคิดว่ายังมีลูกอยู่ในท้องอีกซึ่งไม่ใช่ความจริงนะคะการที่หน้าท้องเรายุบช้าเนี่ยจะต้องรอให้มดลูกเข้าอู่รอให้กล้ามเนื้อกระชับนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องทำใจร่มๆทำใจเย็นๆรอนะคะสิ่งที่สามนะคะก็คือมีการคัดตึงเต้านมนะคะสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะการคัดตึงเต้านมปวดเต้านมหรือบางคนนะคะมีการลูกกัดหัวนมอันนี้คือจะต้องเจอแน่ๆสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ข้อที่สี่นะคะคืออาการเหนื่อยอ่อนเพลียนะอดหลับอดนอนนะคะจะเจอได้เลยนะนอนไม่เป็นเวลาตามลูกนั่นเองค่ะโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดนะลูกของเราจะยังนอนไม่เป็นเวลาคุณแม่ก็จะเหนื่อยเพลียโทรมอดหลับอดนอนนี่จะเจอได้บ่อยมากๆเลยข้อที่ห้านะคะก็คือความเป็นส่วนตัวของตัวเองเนี่ยเหลือน้อยลงมากๆเวลาส่วนใหญ่นะคะมากกว่า แปดสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะอยู่ที่ลูกการเลี้ยงลูกนะเวลาที่เหลืออีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานบ้านดูแลคุณสามีเมื่อกลับบ้านนะทำให้เวลาที่เรามีความเป็นส่วนตัวเนี่ยเหลือลดน้อยลงไปมากๆเลยสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนโดยเฉพาะคุณแม่ท่านไหนที่เลี้ยงลูกเองเลี้ยงลูก คนเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะไม่มีพี่เลี้ยงหรือไม่มีญาติมาช่วยนะคะอาจจะยิ่งเหนื่อยไปหน่อยนะข้อที่หกนะคะก็คือ คุณแม่จะรู้สึกว่าการทำงานบ้านไม่เสร็จสักทีเก็บบ้านกวาดบ้านนะคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยทำไม่เสร็จสักทีนะนั่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำนั่นก็ยังไม่ได้ทำนี่ก็ยังไม่ได้ทำนะสิ่งเนี้ยคุณแม่จะเจอได้หากไม่มีคนช่วยดูแลเรื่องของงานบ้านนะคะข้อที่เจ็ดค่ะก็คือเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดนะหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีฉุนเฉียวโมโหง่ายนะคะโดยเฉพาะกับคนข้างๆกับคุณสามีเนี่ยแต่ก่อนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยค่ะไม่เคยมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆเลยแต่พอมีลูกเข้ามานะคะเธอไม่ช่วยฉันฉันไม่ช่วยเธออ่ะเธอไม่ช่วยอุ้มลูกไม่ช่วยทำนั่นทำนี่นะก็ทำให้เราเป็นคนหงุดหงิดโมโหฉุนเฉียวมีการทะเลาะกันบ่อยๆเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองและก็ข้อที่แปดนะคะที่คุณแม่จะเจอได้ก็คือเรื่องของ ท้อแท้ซึมเศร้าหมดหวังนะคะละเหี่ยใจร้องไห้อ่าอันเนี้ยทำให้คุณแม่หลังคลอดนะคะมีได้หรือบางคนเรียกว่าอาการซึมเศร้าหลังคลอดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องหาทางออกให้กับตัวเองหาคนพูดคุยหาคนระบายความในใจหาเพื่อนนะในการเลี้ยงลูกด้วยกันจะได้พูด คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนะคะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะต้องให้คนรอบข้างเนี่ยฟังนะคะ ในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราได้ระบายจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเพราะหากเรามีอาการเหล่านี้เหนื่อยท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังบ่อยๆนะจากการที่คนเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดได้ถ้าเราไม่รีบแก้ไขหรือว่าไม่รีบรักษานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น แปด โมเมนต์นี้นะคะคุณแม่หลังคลอดจะต้องเจอนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านอารมณ์ของคุณแม่นะคะเดี๋ยวก็ผ่านไปคุณแม่ใจร่มๆใจเย็นๆนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่เป็นแม่ลูกอ่อนนั่นเองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ